องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับสมาคมศิลป์ภูเก็ต และเครือข่ายกลุ่มศิลปินจังหวัดภูเก็ต เปิดหอศิลป์ร่วมสมัยภูเก็ต เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2567 ณ ศาลาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดหอศิลป์ร่วมสมัยภูเก็ต โดยมีนางอัญชลีเทพบุตร นายกสมาคมศิลป์ภูเก็ต คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต เครือข่ายศิลปินจังหวัดภูเก็ต ประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมจำนวนมาก ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับสมาคมศิลป์ภูเก็ต เปิดหอศิลป์ร่วมสมัยภูเก็ต ศาลาประชาคมอย่างเป็นทางการ มีการจัดนิทรรศการศิลป์ภูเก็ต 2024 มหัศจรรย์หน้ากากเบนาเล่ พร้อมทั้งการขับร้องวงประสานเสียง วงปล่อยแก่ภูเก็ต และร่วมชมงานศิลปะโดยศิลปินภูเก็ตกว่า 50 ชีวิต นอกจากนี้ หอศิลป์ร่วมสมัยภูเก็ต ศาลาประชาคม จะเป็นสถานที่นำเสนอผลงาน และถ่ายทอดความรู้ทางศิลปะสู่ชุมชน เป็นสถานที่จัดแสดงศิลปะร่วมสมัย จัดนิทรรศการ เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในศิลปะ เผยแพร่ผลงานศิลปะสู่สาธารณชน และเป็นศูนย์กลางในการให้ความรู้ความเข้าใจศิลปะแก่เด็ก เยาวชน และประชาชน เป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่เป็นมงคลมากนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เราได้หอศิลป์ร่วมสมัย ภูเก็ตของเรานะคะ มาให้กับพี่น้องประชาชนและจังหวัดภูเก็ต ถือเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของศิลปินนะคะ แล้วก็งานอาร์ตงานศิลปะทุกแขนงที่ต่อไปเราจะมีสถานที่ใช้อยู่ร่วมกัน ก็คือศาลาประชาคมเดิมของเราอะค่ะอยากจะเรียนเชิญชวนทุกๆท่านนะคะว่าปีหน้าปี 2568 ค่ะ เราจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Thailand Biennale ภูเก็ตเป็นมหกรรมเทศกาลศิลปะของโลกนะคะ ที่จะมาลงที่ภูเก็ตเรานะคะ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ต่อไปพวกเราก็จะมาร่วมกันสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็ช่วยกันต่อเป็นจิ๊กซอว์ค่ะ เรามีทั้งอาคาร อาหาร อาภรณ์ตอนนี้เรามาเติมอารมณ์อันสุนทรีร่วมกันเพื่อให้ภูเก็ตของเราไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ สำหรับงานพิเศษช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงภาพวาดนะคะของศิลปินจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ ทั้งหมดประมาณ 50 ท่านค่ะ 140 ชิ้นงานด้วยกัน มาชมกันที่หอศิลป์ภูเก็ตของเรานะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 4 โมงเย็นค่ะ หากท่านผู้ใดว่าง หรือว่าเสาร์อาทิตย์ลูกๆ อยากจะแวะเข้ามาเที่ยว ก็ใช้สถานที่แห่งนี้ค่ะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนและก็ลูกหลานของเราด้วย และยังได้ เสพเขาเรียกว่าศิลปะอันสุนทรีให้กับลูกหลานของเราต่อไปด้วยค่ะ